แล้ว1 2 3 4 5
วันนี้นะคะมิวก็ กับพี่ท๊อปนะก็มา present งานเพราะว่าพรุ่งนี้นะทางโรงเรียนมีงานใหญ่นะคะเราก็ จัดไปจ้ะนี่ติดตั้งแล้วแล้วก็ preset แล้วนะคะแล้วก็วันนี้ก็มาเซตระบบเพิ่มเติมให้เพราะว่าพรุ่งนี้จัดงานใหญ่มากงานแบบระดับจังหวัดเลยมั้งใช่ไหมพี่ท๊อป
แต่ไม่รู้นายกมา
เพราะว่าท่านผู้ใหญ่มาเยอะนะคะอันนี้พี่ท๊อปก็มา present เสียงไมค์แล้วก็เสียงร้องให้แล้วก็โห ฝนตกหนักด้วยวันนี้ก็เลยแบบว่า อาจจะยุ่งยากนิดหนึ่ง แทบจะแย่เนาะ <laughs> ตกหนักจัด
อืม
อันนี้พี่ test เสียงไมค์ให้ใช่ไหม
ใช่
โอเค แล้วก็พี่ท๊อปจะimport effect อะไรเข้าไปมั้งคะ
เอฟเฟกต์มีฮอลมี
พูดดังๆสิ
มีฮอลมีเพศ
อ่า
มีเพศแล้วก็ แคทดีเลย์
นี่นะคะ อันนี้เอฟเฟกต์ก็ที่จะใส่เข้าไปนะคะประมาณนี้โอเค อ่ะ test มาอีกหนึ่งรอบค่ะ
ทดสอบทดสอบแล้ว1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 เช็ค one two check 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 one two check แล้ว1 2 3 4
ไมค์ที่พี่ท๊อปใช้นะคะก็จะเป็น SOUNDVISION นะคะตัว SU990D นะคะตัวนี้จะเป็นตัวรุ่นพันแล้วนะแล้วก็ออกด้านบนเลยนี่นะคะ PA ด้านบน4ใบค่ะแล้วก็มีซับอีก4ใบข้างละ4นะคะเป็น8x8แบบนี้ค่ะ
ทดสอบแล้ว1 2 3 4 5เช็คเช็ค one one two check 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 one one two
ทางนู้นก็เป่า power นะโหแบบว่าฝนสาดเข้ามา
ทดสอบเหลือ1 2 3 4 1 2 3 4 5สวัสดีครับ1 2 3 4 5เช็คเช็ค one one two ทดสอบเหลือ1 2 3 4 1 2 3 4 5ทดสอบเหลือ1 2 3 4 5 5 5 two two check one two check check one
ก็จะประมาณนี้นะคะก็จะ
เหลือ1 2 3 4 5 สวัสดีครับ
ให้พี่ท็อป preset ไมค์ต่อ
1 2 3 4 5
ได้ยัง
เช็ค one two check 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 one two
แจ๋วยัง โอเค
เช็ค one check two check one two เหลือ1 2 3 4 5ทดสอบเหลือ1 2 3 4
แล้ว
เช็ค one two.